สวัสดีค่ะ คุณัญญาโนนล่า นักสังคมสงเคราะห์ กองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี
ดีค่ะ ชื่อนางสาวพรทองนุ่ม ชื่อเล่นว่าเขาเป็นคนพิการทางการได้ยิน เป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์คนพิการทั่วไป อบจจังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ ดูแลทำความสะอาดโต๊ะทำงานเจ้าหน้าที่ และทำความสะอาดภายในศูนย์ถ่ายเอกสาร ดูแลนำเสนองานจ่ายชุดถ่ายเอกสาร สนับสนุนปฏิบัติงานของ เจ้าหน้าที่
ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกองสวัสดิการสังคม ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เป็นศูนย์กลางในการประสานบูรณาการ สวัสดิการ งานด้านคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษา การช่วยเหลือเพื่อให้คนพิการได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆ ที่คนพิการควรจะได้รับค่ะ พี่อมพรนะคะเข้ามาทำงานในศูนย์บริการคนพิการของอบจนนทบุรี ในระยะประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มเข้ามาปฏิบัติงานที่ศูนย์บริการคนพิการแห่งนี้ จากการที่มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร ในระหว่างการทำงาน ก็ทำให้พี่อมพรได้พบเจอเจ้าหน้าที่ แล้วก็ทำให้พี่อมพรเนี่ยได้มีการสื่อสารที่ดีขึ้น จากที่ค่อนข้างสื่อสารลำบากในเรื่องของการสอนงานในเรื่องของการให้งานมอบหมายงานให้พี่อมพรได้ทำแต่ว่า หลังจากที่อมพรได้มาทำงานอยู่ที่ศูนย์โดยประมาณหนึ่งปีครึ่งพี่อมพรก็มีการพัฒนาในเรื่องของการสื่อสารได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารจากการเขียนเพื่อให้อ่าน การสื่อสารจากการอ่านปาก แล้วก็ทำให้การมอบหมายงานที่ให้พี่อมพรไปเนี่ยก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ส่งผลให้พี่อมพรเนี่ยมีการพัฒนาในการได้รับงานที่มอบหมายได้ดีขึ้นจากการที่แค่เรียงเอกสารหรือจัดชุดเอกสาร ก็สามารถที่จะสื่อสารรับฟังคำสั่ง เพื่อที่จะเลื่อนขั้นไปในการที่จะถ่ายเอกสารหรือเดินแฟ้มเสนอผลงานให้กับเจ้าหน้าที่ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในศูนย์ค่ะ
ประทับใจเจ้าหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ สอนงานให้คำปรึกษาเพื่อไป เรื่องการการทำงานและเรื่องส่วนตัว ช่วยเหลือทุกอย่างปัญหา ทุกอย่างเรื่องการอะไรถามดูแลมาตลอด ใจใจเอาใจใส่อย่างดี เห็นไหมคะ ออกกำลังกายแล้วดีขึ้น ต่อมาสุขภาพดีขึ้น ร่างกายดีขึ้น น้ำหนัก น้ำหนักลดลงคล่องตัวมากขึ้น ระวังการกินอาหารมากขึ้น กินของหวานน้อยลง กินมาการกินอาหารน้อยลง กินผักทุกมื้อ
นอกเหนือจากงานหน้าที่ในรับผิดชอบในศูนย์บริการคนพิการแล้วนะคะ พี่อำพรเองยังได้เข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้พี่อำพรเนี่ยได้ดูแลสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกาย ในเรื่องของการควบคุมอาหารการกินนะคะ รวมไปถึงการออม ก็ทำให้พี่อำพรเนี่ยมีพัฒนาการในทางด้านร่างกายแล้วก็สุขภาพดีขึ้น จากที่ปกติพี่อำพรอาจจะ ไม่ค่อยได้เลือกทานอาหาร แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย หลังจากที่พี่อำพรได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ทำให้สุขภาพดีขึ้น ตอนนี้น้ำหนักลดลงแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการกินก็ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันมากขึ้น จากที่เคยทานหวานทานมันก็ลดน้อยลง มาหันมาทานผักมากขึ้นในทุกๆมื้อ ส่วนในเรื่องของการออกกำลังกายก็อย่างน้อยๆทำได้สัปดาห์ละประมาณ สาม วันนะคะ ส่วนในเรื่องของการออมก็พยายามให้ พี่อำพรออมได้วันละหนึ่งบาทนะคะ เพื่อที่จะ ตอบโจทย์นะคะ ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งพี่อำพรก็ปฏิบัติได้ดีค่ะ นอกจากภาระหน้าที่ที่ประจำศูนย์แล้วนะคะ แล้วก็นอกจากการเข้าร่วมโครงการของทางมูลนิธิแล้วนะคะ พี่อำพรเองเนี่ยก็ยังได้รับงานนะคะ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่หน่วยงานของเราเนี่ยหยุดนะคะ เป็นวันหยุดราชการ พี่อำพรก็ได้ไป รับงานเสริมนะคะ ในการรับจ้างทำความสะอาดใช่เพื่ออ่าสิ่งที่ไปรับจ้างได้เนื่องจากว่าการพัฒนาการในเรื่องของการสื่อสารจากที่เจ้าหน้าที่ได้มีการ ช่วยสอนนะคะ แล้วก็ในช่วยในการให้พี่อำพรได้มีพัฒนาการในการสื่อสารมากขึ้น ก็ทำให้พี่อำพรเนี่ยไปสื่อสารกับบุคคลภายนอก หรือหน่วยงานภายนอก หรือองค์กรภายนอกที่สามารถจะไปรับงานได้เองค่ะ สำหรับการจ้างงานคนพิการนะคะ มันทำให้ คุณค่าในตัวของคนพิการเนี่ยมีมากขึ้น การด้อยค่าคนพิการที่คิดว่าคนพิการจะไม่มีความสามารถ มันก็ทำให้คนในสังคมเนี่ยค่ะมองลดความเหลื่อมล้ำให้น้อยลงนะคะ ทำให้คนพิการมีอาชีพ มีโอกาสเข้าถึงสวัสดิการทางสังคมได้มากขึ้น อย่างเช่นพี่อำพรเวลาที่เราหน่วยงานของเรามีโครงการที่จะต้องออกไปภายนอก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดอบรมนะคะ หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ก็จะได้พี่อำพรไปช่วยแล้วก็สนับสนุนในการช่วยประสานงานในการช่วยกิจกรรมต่างๆของทางหน่วยงานด้วยนะคะ ทำให้ ทั้งภาพลักษณ์ขององค์กรก็ดีขึ้นว่าองค์กรเนี่ยให้โอกาสคนพิการที่จะได้เข้ามาแสดงศักยภาพ แสดงความสามารถที่ตัวเองสามารถที่จะทำได้ เราก็เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการ แล้วก็เล็งเห็นถึงความสามารถของคนพิการ ก็พยายามจะมอบหมายงานให้กับคนพิการให้ตรงตามที่เขาสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ปฏิบัติได้ โอกาสนี้นะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ บริษัทไทยปริ้นจำกัดนะคะ ที่ให้โอกาสในการจ้างคนพิการ แล้วก็ส่งให้คนพิการนะคะ มาทำงานที่ศูนย์บริการคนพิการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ